สวัสดีครับท่านผู้ชมและพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับหนุ่มใต้ Style Fishing ครับ
โอ้ยแรงตาย
หอแหลงใต้อะ
แรงตายแรงตาย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคน วันนี้หนุ่มใต้ Fishing มาแล้วครับ วันนี้มาตกกุ้งกันนะครับวันนี้ เปลี่ยนที่ลงเรือครับวันนี้มาลงเกาะลำพูครับ
เออ เด็กตายพี่
ริมน้ำครับ วันนี้มีสมิกสมาชิกไหมครับน้องเบนรอยลูก
สวัสดีครับ
ที่บังฟาริสครับ
สวัสดีครับ
พี่เอครับเลี้ยวลุงรัง
สวัสดีครับ
ลงเรือหมดแล้วครับสายเลี้ยว
มีหลงลืมอะไรครับ ไปไม่หมดแต่ก็ใจไม่
ตอนนี้ก็กำลังเตรียมของกันอยู่นะครับใต้มั่งกลางมั่งมั่วตัวเม็ดเดี๋ยวตาทองแดงพ่าน
เป็นแกหัวเรือกันเนี่ยเหรอครับ
นี่ก็มาสองลำเหมือนเดิมครับ
มาหาความสำเร็จข้างหน้าครับ
วันนี้มาติดตามชมกันนะครับว่ามี ตัวอะไรมาโชว์กันมั่งครับ วันนี้จะเน้นตกกุ้งนะครับ เดี๋ยวถ้าริมน้ำไม่กินเราก็จะวิ่งเข้าในบางครับ
หนาแห่หนาแห่
เสบียงเฉพาะเสบียงเพียบ เดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับ นี่ก็มาถึงหมายแรกเลยนะครับ หมายแรกก็ใกล้ๆวิ่งแป๊บเดียวถึง
พี่ว่า โอ้ย
เอาเลย
เย่เย่
เยี่ย เหยื่อใช้เป็นไส้เดือนนะครับ น้องเบนกล้าจับไหมเนาะ ไส้เดือนไส้เดือน ตายได้ยังโอ้ยไม่ตายดี เหลง ครับตัวแรกของน้องเบนซ์ครับ นี่ครับตัวแรกของน้องเบนซ์ พี่นึกออกแล้วว่าพี่ลืมเอาอะไรมา พี่ลืมจนได้
ลืมไปช่าง
ฉันเป็นเอามาไหม
<laughs>
ฮะ
ใส่ในทั้งเยื่อก่อน
มาแล้วครับตัวแรกครับ มาแล้วครับ
ว้า
มาแล้วครับของผมตัวแรกครับ ไปแล้วครับไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นปลากดครับไม่ใช่กุ้ง น้องกด แม่กดมันกุ้งเลย ครับของน้องเบนมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับมาอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับหมายนี้ครับสามตัวแล้วครับ อ่าเฉียมหน้าเฉียมหน้าเอ เราตอกเพื่อนดำครับ ล่าแล้ว ตอกล่าแล้ว เจ้าน้องจุ๋ง
โอ้ ทานเลยดิ
เจ้าน้องจุ๋งนะ เพื่อกินสองคันเลย
คันหนึ่งติด ลาย
ปลดนะครับ อะไรของน้องเบน ของน้องเบนมาอีกแล้ว
โอ้ย
ของน้องเบนมาอีกแล้วนะครับ นี่ครับ กินดีครับหมายนี่แต่ตัวไม่ใหญ่
คุณช่วยตามผมด้วย
ฮะ
เราเรา นี่ข้างนอนหลบร้อย
นี่ก็ย้ายมาหมายใหม่ครับหมายก็ใกล้ๆกันครับ ก็ยังมีแต่ตัวเล็กๆเหมือนเดิม
พลาดการติดตามมิวสิกวิดีโอใหม่ๆ และกิจกรรมความเคลื่อนไหวของ
ยังไม่เจอตัวใหญ่
Grammy Gold ได้ก่อนใครที่ YouTube Channel จี เอ็ม เอ็ม Grammy Gold Official กดเลย
ตอนนี้ตัวใหญ่อยู่นู้นครับ นะครับ ถูกดำหมดแล้วครับตัวใหญ่ๆ <laughs> ไม่เหลือ ดำไป อ่า ย้ายแล้วครับเข้าไป เดี๋ยวเข้าไปบางโพนครับ แต่แล้วนี่สู้ไม่ได้ครับ ดำเลย ย้ายไปบางโพกันนะครับสองลำ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะครับที่บางโพมีตัวให้ชมกันบ้างไหม เอ๊มากับกัปตันอเมริกา <laughs> วันนี้เป็นคลองบางโพนะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปที่ตอม่อสะพานกัน ก็ถึงแล้วนะครับสะพานบางโพ อย่างไปไม่ได้ก็เจอปลากดครับ มาเป็นปลากดแล้ว มาแล้วครับตัวแรกย้ายหมายมาตรงนี้ครับ หย่อนไปยังไม่ทันได้เปิด กล้องนะครับ มาแล้วครับตัวแรก
ใหม่ในไลฟ์เยอะมากๆเลยนะคะ อย่างนี้วันนี้เรามีสินค้า flash sale เนาะหลายตัวมากเลย ถ้าสมมติทุกคนจะ คุณเบสพูดไปคือยี่สิบเก้า
โอ้ยนะ นี่ไปแล้ว
จากราคาปกติเนี่ยประมาณ แปดเก้าร้อยนะคะ วันนี้เราเซลล์ให้
งอกเล่าบิน
หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะคะ
ฮะ
งอกเล่า
เหลือราคาเพียงแค่
บอกอ่ะ
สี่ร้อย
อือ
ลงเลย
สี่บาท
อือ
ต้องต่อยวะดิ
ตามแบนเนอร์แล้วกันเนาะเพราะว่าบางทีราคาที่เหลือ
เก็บก่อนเร็ว
สามร้อยอ่ะ
ต้องต่อต้องต่อ
งอกเล่า
ต้องดิ่ง
งอกเล่างอกเล่า เก็บก่อนเก็บก่อน
ลงไหนเข้าเลย โอ้โห กุ้งแล้วนะ เอ้า
ใหม่แล้วครับตัวที่สอง เดี๋ยวต้องเลื่อนใหม่ครับหมอเอาแล้ว ตัวนี้ก็กินอยู่นะครับ
เบอร์สาม โอ้ โอ้ยโอ้
ตัวที่สามครับตัวสวยเลยครับตัวนี้ครับ
โอ้
หมอกเราหมอกเรา
ต้องต่อได้ไหม
ขึ้นยังหมอ ขึ้นยัง ฮะ ขึ้นเลยนะ
ต่อได้
หมอขึ้นมาหมดเลยนะ เอา เอาเพื่อ
มันดิ้ง
อ๋อ
มันดิ้ง
ดิ่งเอาไส้ไปเส้นก่อน
มันเขา ต้องต่อย
มาหมายนี้สามตัวติดเลยนะครับพอดีสมอต้องทำใหม่ครับ ตัวนี้ก็ยังอยู่เส้นเออ แล้ว
อ่าสั้นหน่อยนะ
นี่ครับตัวที่สองของหมายนี้ครับ อันนี้ก็ตัวที่สามไซส์สวยๆนะครับ
จับมันเนี่ย
ว่าอะไรไหมปล่อยหม้ออะไรไหม
ทำตัวติดเลยเดียว
ฮะ
ตามตัว
ดูสามตัวติดเลย
ไปเดินแย่
เดิม
มันกิน
หืม
มันกิน ไอ้ที่เดินมาเนี่ย
ที่เดิมแต่ถ้ายาวมันตรงนั้นนี่ได้
มันอยู่
วิ่งผ่อนลงมานิดนึง
อยู่นอกเกินมา นอกไหม จนข้าวไอ้นู่น พอกินตรงนี้ ย้ายมาย้ายมา
ก่อนไหมว่าก่อนไหม เดี๋ยวเอาน้องมาขึ้น
น่าจะเดียวอะสวย
ไม่ดูเรื่อง ฮะ
ตรงเดียวสวยนะตรงนั้นเล่นไหม
ไอ้วิ่ง นี่จะกินวิ่ง
อ่าฮะ
ตาแล้วเบ้น
นี่ นี่จะกิน
เบ้นข้ามแล้วเบ้น
เปิดอยู่ไหมอ่ะ
เปิด
มีไอ้วิ่งมาวิ่งป่ะ
ข้ามเลยแล้วเบ้น เขาวิ่งมาที่เบ้น
อยู่ไหน
วิ่งมาปลา
ตาตาป้อมกัน กันน้ำกัน
มาแล้วเบ้น เต็มเต็มเบ้น
นี่มัน มันไปว่า
เต็มป้าเต็มป้า ได้ได้ได้
กล้ามอ่ะ
ตัวที่สี่ครับ
นางเว้ย
หมายนี้ครับผ่านแล้วครับหมายนี้
นางเว้ย ลูกกุ้งเพ
ได้ได้เป็นไม่ใช่ได้
ลูกกุ้งไล่ตัว ไอ้น้ำมั้ย แต่กินผ่านใต้ผ่านก็ลำพูอะ
เฮ้ยนี่เคยรักกันปะเนี่ยนี่ เคยเคยรักกันปะเนี่ยข้ามมาเคกันเพื่อ มาอยู่ใกล้ๆกันแล้วครับสองลำ นั่นเห็นไหม ถ่ายเรือเห็นไหม กุ้งน้อยกุ้งน้อย
เท่าก็ลำพูเลย
นี่ก่อนเราพูดเลยเนี่ย ก่อนเราพูดได้เนี่ย โอ้สปีดมันเลย ลอยด้วย
แกงเนื้อกับแกงต้ม
ตอนนี้ก็ มาพักเที่ยงกันก่อนนะครับ หาที่รอบๆกินข้าวกันก่อน
จะไม่กินแต่แกมันจะพูด
กินข้าวกับพี่น้องกินข้าวเที่ยงแล้วเที่ยงว่าแล้ว
ตายเลย
กินข้าวกับพี่น้อง
อ่า
มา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 กินข้าวกันก่อน
ได้กี่ตัวกูได้ตัวเล็กพี่
เหนื่อยแล้วตัวใหญ่จ้ะ พร้อมครับพร้อม
ถ่ายวิดีโอไม่ใช่ที่ตรงที่ตาบ้างวะเด้อ
ขอเวลาพักเที่ยงกินข้าวกันก่อนนะครับ
ตั้งใส่แกง
เที่ยงเสร็จแล้วลุยกันต่อครับ
สวยจริงก็ปีว่า อ่านเลย
ตัวแรกครับหลังจากพักเที่ยงนะครับ
เว็บตึ้มแล้วรับ
ฮะ
ตา
ตาแดง ตอกอย่างเดียวนะใส่น้ำใต้เนี่ย กินนี้เลย นอนนี้
กินนอน
อืม
มาทำไร
มาทั้งไร่เลย มาอีกแล้วครับ มีสาหร่ายมาด้วย นี่ครับใส่สวยๆครับ
กินรอเลยนะ
น้องกุ้ง เหยื่อจุ้งเหยื่อจุ้ง
โอ้โห เนื้อกุ้งเลยจ้ะ
อืม เหยื่อกุ้งนี่กินเลย
ต้องร้อยมันกินในแคล่า
เหยื่อกุ้งนี่ต้องรอ รอให้ลากเลย นู่นแล้วนู่นแล้วเฮ้ยเลย เฮ้ยเลย เอาขึ้นมาดูสิ ถอยหลังไปถอยหลังไป ถอยหลังไป โอ้ย เมียใคร เจ็ดชายของพี่ ดีนี่ เอาขึ้นมาเลย มาเลย มาเลย มาเลยครับหนึ่งตัวน้องเบน ปักไอ้กุ้งวะ
นิดเดียว
ใช่อย่างแดง ปล่อยไหมเมียครับ เออปล่อย
ไม่แดงไม่วางดีนะ
เออเดี๋ยวเปิดมีน้อยเปิดก็เป็นตัวเลยปล่อยไปเมียครับ
ปลาเชิงนะ
ใช่แล้ว ตัวไหนไข่เราก็ปล่อย
เกลือติ๊กเลย
ตอนนี้ก็ได้เวลากลับกันแล้วนะครับ สี่โมงกว่าแล้ว เดี๋ยวมืดแล้ววิ่งยากครับ เดี๋ยวดูผลงานที่ได้กันนะครับว่าได้ไปทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยววิ่งกลับไปที่เกาะลำพูก่อนนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงฝั่งกันแล้วนะครับ มาถึงเกาะลำพูแล้ว เรียบร้อยไปแล้วครับหนึ่งลำ ใบหักไปหนึ่งใบครับฟันเอาหิน เออ นี่ก็ผลงานที่ได้นะครับ นี่ครับ ก็พอใช้ได้อยู่ครับ ไหนดูของพี่เอกดิ อี ไหนมาดูมาดูออกมาใกล้ๆ อ่านี่ครับ
นี่ก็ตก
ครับ ได้มาก็เยอะเหมือนกันครับผลงานสองลำครับ ไว้ใจอ่ะ ฮะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับ ครับสวัสดีนะครับ